เห็นพลเอาวุ้นเส้นมาแช่น้ำอย่างนี้ก็ต้องเป็นเมนูวุ้นเส้นนี่แหละนะครับวุ้นเส้นทำจากถั่วเขียวนะครับเพราะฉะนั้นก็มีประโยชน์แน่นอนเราจะเอาวุ้นเส้นมาทำอะไรครับมีกุ้งมีเครื่องต้มยำเราจะทำวุ้นเส้นต้มยำน้ำมะพร้าวอ่อนกุ้งครับนั่นหมายความว่าต้มยำกุ้งสูตรนี้ผมจะใช้น้ำมะพร้าวมาแทนน้ำธรรมดาในการปรุงนะครับอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูกุ้งที่เราใช้นิดนึงครับเขาก็จะมีมันนะครับเดี๋ยวเราจะแยกมันออกมาแล้วมาผัดเป็นมันกุ้ง ดูเหมือนจะน้อยนิดนะครับแต่คุณผู้ชมครับพอนะฮะโอเคส่วนที่เหลือนี่เราทำอะไรครับเดี๋ยวเราก็มาตัดแต่งให้สวยงามนะครับตรงเปลือกตรงนี้ เราเก็บเอาไว้ทำน้ำซุปครับก็แกะออกมาครับ บางตัวนะฮะมีมันที่หลังพลผ่าหลังเลยครับ เราจะนำมันกุ้งนะฮะที่เราได้มาไปผัดกับน้ำมันสัดส่วนแค่ไหนกะง่ายๆครับมันกุ้งมีแค่ไหนเนี่ยเราใส่น้ำมันไปแค่นั้น พอร้อนแล้วนะครับก็ใส่มันกุ้งลงไปผัดครับ พอสุกดีแล้วนะครับก็ตักออกมาแยกพักไว้ครับ และอย่างที่บอกนะครับว่าสูตรนี้เราใช้น้ำมะพร้าวพอน้ำมะพร้าวเริ่มเดือดนะครับเราก็ใส่เปลือกกุ้งลงไปครับ พอเปลือกกุ้งสุกดีก็ตักออก บุกตะไคร้ใส่ลงไป ตามด้วยข่า หอมแดง พริกขี้หนู ปรุงรสด้วยน้ำปลา แล้วพอเดือดอีกครั้งหนึ่งเราก็ใส่กุ้งลงไปครับ ตามด้วยเห็ดเข็มทอง ถั่วลันเตา พอทุกอย่างสุกดีก็ยกออกจากความร้อนครับฉีกใบมะกรูดลงไป ตามด้วยวุ้นเส้น แล้วก็คนฮะ หลายๆคนอาจจะถามว่าเอ๊ะวุ้นเส้นจะสุกหรือเปล่าโอ้โหสุกแน่นอนครับเพราะว่าข้อหนึ่งวุ้นเส้นสุกไม่ยากข้อสองหม้อของผมเนี่ยยังมีความร้อนที่ระอุอยู่เพราะเนื่องจากว่าวันนี้เราใช้หม้อสเตนเลสที่เนื้อค่อนข้างหนานะครับต่อให้เรายกออกมาแล้วเนี่ยครับยังร้อนอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณผู้ชมยังไม่เสิร์ฟเราทิ้งไว้ในหม้ออย่างเงี้ยครับความร้อนจะระอุไปเรื่อยๆจะไม่ทำให้ต้มยำกุ้งของเราเนี่ยเย็นลงครับ แล้วก็ปรุงด้วยน้ำมะนาว ตอนนี้ก็พร้อมแล้วที่จะตักใส่ชามของเราครับ เราใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปด้วยได้นะครับ โรยหน้าด้วยมันกุ้งเล็กน้อยครับ แล้วก็แต่งด้วยผักชีให้สวยงามเรียบร้อยแล้วครับเป็นอีกหนึ่งเมนูเส้นที่มีรสชาติแบบไทยๆที่พลนำมาฝากนะครับวุ้นเส้นต้มยำน้ำมะพร้าวอ่อนกุ้งครับ